สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่ๆ FC และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับ คุณชายไม้ไผ่งามๆ นะครับผม กับไม้ไผ่งามๆ นะครับ แม่ๆ นี่ คุณชายกับไม้ไผ่งามๆ ของคู่กัน กินอย่างอร่อยเลย ออกมาเดินแล้วนะครับผม ออกมาเดินเล่นกันก่อนนะครับ แม่ FC นะครับผม พาน้องถุงทองมากินไผ่งามๆ นะครับ กอไม้ไผ่งามๆ สวยๆ มาเดินเล่นออกกำลังกายนะครับ ช่วงเช้านะครับผม ช่วงเช้าเนาะ ช่วงเช้า ออกกำลังกายสักหน่อยนะครับผม มาถุงทองมา เออ เอา มาละมา เออ เอา เออ กำหนดการของเรานะครับ ที่จะไปอยู่สวนนะครับ 1 ตุลานะครับผม 1 ตุลานะครับ ที่คุณตาจะพาน้องถุงทองไปอยู่ปางช้างนะครับผม ไปทำงานอาบน้ำโลกสวยนะครับผม อาบน้ำโลกสวยครับผม กำหนดการนะครับผม ก็ฝากแม่ๆ นะครับ ที่อยู่แถว อีก 1 เดือนนะครับผม อีก 1 เดือนเนาะ อีก 1 เดือนเจอกันนะครับผม แม่ๆ FC ที่กรุงเทพฯ นะครับผม เจอกันแล้ว หนุ่มน้อยถุงทองจะเป็นหนุ่มกรุงเทพฯ แล้วคราวนี้ จะคือสีขาวเนาะ ไปอาบน้ำ อาบน้ำประปาเมืองกรุงเทพฯ คือสีขาวเนาะ ถุงทองเนาะ คุณถุงทอง กำหนดการ แต่ว่าวันที่ 5 นะครับผม กำหนดการของเราก็ คุณตาว่าจะขึ้นไปดูสถานที่นะครับผม กำหนดการวันที่ 5 นะครับ ครับผม โอ้โห เสียงงัวฮ้อง มาดูชายกันนะครับ กินไผ่อร่อยๆ เนาะ กำหนดการของเราก็อยู่ประมาณนั้นนะครับผม ตอนนี้ยังขาดช้างอีกหนึ่งเชือกนะครับผม ยังจะต้องหาอีกหนึ่งเชือกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีอยู่ได้สามเชือกแล้วนะครับผม ต้องมีอีกเชือกนะครับ ต้องหาอีกเชือกหนึ่งนะครับ ที่กรุงเทพฯ นะครับผม แม่ FC ท่านไหนนะครับ มีช้างน้อยอยากไปทำงานกับน้องถุงทอง ก็ทักติดต่อมาทางคุณตาได้นะครับผม เงินเดือนก็ดีอยู่นะครับผม แต่ว่าเขาจะเปิดปางวันที่ 1 ตุลานะครับผม ช้างเราต้องไปถึงกรุงเทพฯ นะครับ 1 ตุลา แม่ FC ท่านไหนนะครับ มีน้องช้างนะครับ ที่ประสงค์อยากไปทำงานกับน้องถุงทอง ก็บอกคุณตาได้นะครับผม แจ้งคุณตาได้เนาะ โอ้ กินไผ่ยังแซ่บเลยถุงทอง ใบไผ่นี่กอนี่ กินกอนี่อิ่มแท้ๆ แล้วนี่ กินกอนี่อิ่มเลยนะครับผม เผื่อมีใครสนใจเนาะ ก็แจ้งได้ ยังขาดอีกหนึ่งเชือกนะครับ ตอนนี้ได้สามเชือกแล้วนะครับผม ยังขาดอีกหนึ่งเชือก เงินเดือนเขามีให้นะครับผม มีข้าวสารเขาก็มีให้นะครับผม ที่น้องถุงทองจะไปอยู่นะครับผม ก็เขามีข้าวสารให้ด้วยนะครับผม เขาแจกข้าวสารให้กินฟรีนะครับ น้ำไฟฟรีนะครับผม น้ำฟรี ไฟฟรีนะครับ แม่ๆ ที่ถุงทองเราจะไปอยู่เนาะ ถ้ามีใครสนใจเนาะ ก็ทักมาหาคุณตาได้นะครับผม เดี๋ยวคุณตามีเบอร์โทรด้วยนะครับผม ยังขาดอีกหนึ่งเชือก งานอาบน้ำโลกสวยนะครับผม เป็นช้างเด็กได้ยิ่งดีนะครับผม ถ้าเป็นน้องช้างเด็กนะครับ เหมือนน้องถุงทองประมาณนี้ยิ่งดีนะครับผม ถ้าทำงานได้โลกสวยนะครับ ก็ติดต่อได้เนาะคุณแม่ วันนี้ก็คุณตาก็พาถุงทองออกมาเดินกินไม้ไผ่นะครับ ออกมาเดินเที่ยวเดินเล่นบ้างนะครับผม กินไผ่กินอะไรเรื่อยๆ นะครับผม มา มาละมา เออ กินไม้ไผ่งามนะเนาะถุงทอง เออ ไม้ไผ่นี่อร่อยมากเลย เฮ้ย กินคำใหญ่ๆ เลยวะ เออ เออ อ้วนตึ๊บเลยนะครับผม พอวันที่เขามาดูตัวเนาะ ที่ปางอาบน้ำโลกสวยนี่เขามาดูตัวนะครับ เขาไม่ได้มาเห็นถุงทอง อู้ เขาชอบเลยนะครับ อ้วนมาก เขาชอบอ้วนๆ มา มาละมา เขาชอบอ้วนๆ นะครับผม มา มาละมา ช้างที่จะไปอยู่นี่มีแต่อ้วนๆ เลยนะ <laughs> ไม่มีผอม อย่างคุณยายสมนึกนี่ก็อ้วนตุ๊บ มีอยู่สามเชือกนะครับ ที่เราจะเดินทางไปด้วยกันนะครับ แต่ว่ารออีกเชือกนึงนะ ยังหาไม่ได้ ช่วงที่คุณตานี่ยังไม่ได้ไปทำงานก็น่าจะได้บางทีก็ ไม่ใช่บางทีเนาะ ก็จะได้ออกออนทัวร์เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าน่าจะได้ออนทัวร์สักเดือนหนึ่งเนาะ เดือนตุลาน่าจะไม่ได้ออนทัวร์แล้วนะครับแม่ๆ เราก็จะได้มีงานทำเนาะ กันแล้วนะครับ ถุงทองน้อยเราก็จะได้มีงานทำแล้ว เราก็จะไม่ได้เดินออนทัวร์แล้ว จะได้สบายแล้วเนาะ ถุงทองเนาะ จะได้อยู่เป็นที่แล้ว ชอบมากนะครับ ถุงทองนี่ชอบกินไผ่ เนี่ย ชอบใบใหญ่ๆ อย่างนี้นะ ชอบ ถอย ชอบใบใหญ่ๆ นี่ชอบมากเลย ถอย เออ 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 รุ่น เออ พากินไผ่ก็กินก่อน เป็นหยัง สิพาไปใส มีแต่อยากเดินกับอยากเดินนะ ไม่จะเดินไปไหน ถอย นั่นล่ะ เออ นั่น เออ นั่น เออ กินไผ่คำใหญ่ อิ่มแน่เลย อิ่มแน่เลยวันนี้ เอาให้อิ่มแล้วค่อยไปบ้าน กินให้อิ่มแล้วค่อยไปบ้าน ไปนอน อิ่มแล้วก็ไปนอน มา บนสูง เออ คำไหนคำไผ่นะ มาสิ มา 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 มาละมา สวัสดีครับ ก็เร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยลอย เอาอ้วน ครับ เออ ขี้เกียจแท้ ถุงทองน้อยเนี่ย ครับผม ฝากแม่ๆ นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับ แม่ๆ FC และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับ มาละมา มา มาละมา มา มาละมา เรียกง่ายมาก ถุงทองน้อย